เอาละครับอ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมรู้จักการเปิดตัวใหม่แล้วผมไม่ได้คัดลอกใครไปเลยนะครับนี่ เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลย เอาละ เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมปายเลย วันนี้ก็อยู่กับผมโบโบนะครับ วันนี้เราก็มาเล่น ROV นะครับไม่ได้เล่นกันนานเลยนะ <laughs> ตอนนี้ผมก็ขึ้นเลย Commander 3แล้วนะครับ ขึ้นหรือตกนะ <laughs> ผมก็แบบ หวังว่าจะไม่มีคนแบนฟอร์เรนนะเจมแบนฟอร์เรนเอ้ย เจม nerf ฟอร์เรนทำไมอะฟอร์เรนมันก็ไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นอะแค่15ไหวอะเออมันไม่ได้โกงขนาดนั้นอะ มันควร buff ด้วยซ้ำแบบ1%เป็น2%ใช่ มันควร buff แบบนี้ใช่ใช่ใช่มันเป็นแบบนี้ใช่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 มันต้องแบบจาก1%เป็น2%ไปเลยเออ ใครไม่กดครับเนี่ยสามสองนะ เฮ้ยเดี๋ยวแมมมอสเราค่อยหากันนะครับพรุ่งนี้หรือไม่ก็วันนี้ตอนมืดๆเย็นๆนะครับ เผื่อผมจะไลฟ์เอ้ยเผื่อผมจะถ่ายคลิปนะครับ ผมยังไลฟ์ไม่ได้ผู้ติดตามยังไม่ครบ50คนนะ ช่วยติดตามกันด้วยด้วยนะครับทุกคนผมจะได้ไลฟ์สดแจกตัวแล้วนะครับ ทุกคนจ้ะ แบบ TikTok ผมก็กลัว ผมก็บอกอันนั้นไปแล้วด้วยว่า แบตจะหมดขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้ไลฟ์อะเขาก็บอกโอเคใช่ไหมแล้วผมจะไลฟ์ตอนเนี้ย คือแบบ มันก็มันก็มันก็มันกดมันกด ที่กูปุ๊บปะโซ ที่กูมันกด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  อะไม่กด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 ไม่จิ้นจิ้นที่กูปะโซ อีจิกิมันกดมันกดมันกด เลนดาร์กอ่ะ ขออยู่คนท้ายได้ไหม คนท้ายได้ไหมอุ้ย อย่าแบนฟอร์เรนอ่า อ๋อ ช่องเราไม่พูดคำหยาบนะครับ ผมก็จะขอแบนช่วยรีดี รุยไหม ไม่รู้ยังไงคุณนายตื่นสายคุณชายตื่นเช้า
ทีมของคุณเป็นฝ่าย
ผมก็จะเล่นอันเลนนะครับเนี่ย ขนาด nerf แล้วยังมีคนแบนอะเกินไปเปล่า
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ไม่รู้ยังไงคุณนายตื่นสาย
ตามคุณ
หม้อทอดกับไฮยาเต ไฮยาคาเต เอาไปเลย mini heart ไอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว มา
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ใช้ชุดนี้แหละ นี่เซ็ตของผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกนะครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ไม่ต้องไปดูเซ็ตชื่อผมหรอกนะครับ คิริโตะผู้ไร้ skin โอ้โหเซ็ตดันป้อมนะครับเนี่ย จะตื่นยังนอ หน้าบ้านมานานแล้วเนาะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ยังเคยไม่รอยังไงคุณนายตื่นสาย โอ้โหเซ็ตอะไรครับเนี่ยทารอนเยอะจัง ส่วนอันนี้เหมือนมันเหมือนเซ็ต carry เลยนะแต่ว่า ไม่รู้ยังไงคุณนาย ตื่นสายคุณชายตื่นเช้า
เหลืออีก10 วินาที
คุณนายตื่นเช้า ฉันอยู่ในบ้าน มานานแล้วหรอ เปลี่ยน นี่นะครับผมก็เป็นแบบนี้เลยเพราะว่า ไม่ผมเนี่ยไม่เคยวางแผนหรือเปล่านะ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลย แบบ ว้าวมาคัสน้อย ลองหอยลาย ขอกำตึ คอล นุช นัท ทาพร ไทม์ไปที่แปลว่าเวลาอย่างนั้นเหรอ เจ้าเป็นใคร โทรศัพท์ตก เจ้าเป็นใครอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้เป็นลิงเลย ฉันอยู่ในบ้านมานานแล้วเนาะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ที่ตื่นยังนอนฉันเสียแล้ว ฉันรอ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
จะตื่นยังนอนฉันที่ฉันรอ
I hope to find a trace of her,
ไม่ที่จะคงไม่รอ
even the faintest one.
ไงคุณนายตื่นสายคุณชายตื่นเช้า
ถอย
อะไรอ่ะแสงอะไรอ่ะ
รวมตัวศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว แล้วเพื่อนผมก็มาแข่งด้วยนะครับขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนผมด้วยนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คอมเมนต์ก็ได้นะครับ เออไม่อยากวันเกิดผมอ่ะวันเกิดผมวันที่28อ่ะ นะครับผมวันที่8เดือนก่อนนะ
I cannot give you this jade pendant.
ว้า วได้บัฟแดงด้วยเหรอ
For someone very important to me.
โอ้อ้าวเย่โอ้โอ้ ไปแล้ว เอาล่ะเอาล่ะ เอาล่ะเอาล่ะ ผมก็ได้หนึ่งตัวเฉยเลยทุกคนเกินไปไหม แล้วผมก็ตายหนึ่งตัวเกินไปไหม แลกกันไงแลกกันแลกกัน ก็เล่นหน่อย ผมอะเป็นแฟนเสียงด้วยหน่อยเสียงเลยนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรอยู่คะ นอนค่ะ ก็นอนแล้วตอบแชทได้ยังไงอะ อ๋อก็คือกำลังจะนอนนี่ไงเอ้ยไม่ใช่ช่องเราไม่มีคำหยาบนะครับ Hello my friend ฉันชอบเธอนะ my friend อ้าวมันหนีเลยอ่ะ my friend เอ้ย อุ้ย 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 ตูมตาย เป็นไงเป็นไงเป็นไง เข้าไปสองคิวแล้วแบบ มันโคตรเก่งเลย โอ้ย ฉันอยู่หน้าบ้านมานานแล้วเนาะ โอ้ยอย่าทำฉันเอ้ยเอ้ยผมไปแล้ว ฉันอยู่หน้าบ้านมานานแล้วเนาะรอด เป็นไง สับผมมันตึงเกิน อะไรผมก็เก่งอยู่นะแต่ว่าชื่อมันเทพฟอร์เรนนะ อัตราอาเลนที่ผมจะชนะเนี่ยมันทำไมมันเยอะกว่าฟอร์เรนผมเนี่ย
Hope she can see the
ฟอร์เรนผมเล่นไก่อะ ฉันอยู่หน้าบ้านมานานแล้วเนาะ จะรอนานไหมก็นานอยู่นะ ไม่คิด
I hope to find a trace of her.
จะคงไม่รอไม่ไหวแล้วคุณนายตื่นสายคุณเศร้าตื่นเช้า คิดจะคงไม่รอไม่ไหวแล้ว อ้าวมาหลอด อันติ ตุ้มตาย
You have defeated an enemy.
มาดิมาดิโอ้โหน้องโอ้โห โอ้โห โอ้โหดูเลือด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 ไปไปไปเป็นไง 3-1อะเออผมว่าเก่งใช้ได้เหมือนกันเนาะ โอ้โห 3 นาที โอ้โห 5 นาทีแล้ว 8 นาทีแล้วเอ้ยมันทำไมมันเร็วจังเลยนะ 9 นาทีแล้วทำไมมันเร็วจังเลยนะ พระเอกมาแล้ว เอ้ยพวกแก
กำลังถูกส่งออก
ฮ่า เฮ้ยพวกแกเอา โอ้โห นี่แลกกันแลกกัน6-3แล้วอะเออคือแบบ พวกผมมันเก่งอะเนาะ กูไม่ต้องพูดเยอะหรอกพวกผมมันเก่งอยู่แล้วอะเนาะ คือแบบ Steel and Brainrot โอ้โห Steal a Brainrot มัน10 นาทีจะทันไหมเนี่ย จะทันไหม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  จะทันไหมจะทันไหมจะทันไหมเนี่ยครับจะทันไหมเนี่ยครับจะทันไหมจะทันไหม จะทันไหม มาเนาะ มา ใครจะเล่นกับผม ตายแล้วแบบนี้ก็สวยอยู่ค่ะ
You have defeated an enemy.
เธอมาที่ฉันรอ ที่ที่คงไม่ ฉัน อยู่ในบ้านมานานแล้วเนาะ
Even the faintest one.
เธอที่ จะคงไม่รอไม่รู้มันไหนที่นายเป็น
I hope she can see the lotus I have grown for her.
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
รอด โอ้ยรอด
I hope she can see the lotus I have grown for her.
เป็นไง ผมมันเก่งอยู่แล้วเออ เทพฟอร์เรนเนี่ยเออมันเทพฟอร์เรนจริงๆนะ
It's not right to steal from others.
อาเลนผมก็เก่งพอตัวนะแต่เก่งไม่เท่าฟอร์เรนหรอก แล้วผมเล่นฟอร์เรนใช่ไหมผมมักชอบจะแพ้อยู่เรื่อยเลยอะแต่เวลาผมเล่นอาเลนชนะเกือบทุกตา มันชักจะ เกิน ไปเยอะนะ
I cannot give you this jade pendant. It was a gift for someone very important.
เออ
An enemy has been defeated.
คงไม่รอไม่รู้ยังไงก็ได้ตื่นสาย อะแฮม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 
You have been defeated.
ทำไมมันตีแรงอย่างนี้เนี่ยแบบนี้ต้องสั่งสอนหน่อยแล้ว
Enemy bloodbath.
แก ไม่รอดแน่ เย้
Ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มานี่มาคอนเดซีเกิดหมอมานี่มาเรียกไปเรียก
Your tower has been
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เด็กดีหวานว่ามานี่มาคอนเดซี
Ina
มานี่มาเว้ย
Your tower has been destroyed.
ได้เลยขอวันใจยิงไปให้เด็กเด็กได้เลย Lotus Fall! หากินเหรอมันติดเล็กจัด ไม่แน่ใจขอหมาเด็กหมาแก่ สุนัขเด็กสุนัขแก่มานี่มาไม่ต้องรอวันไหนเข้าอุ้ย เมื่อกี้มีโมเดลมังกรมาด้วยเหรอ ฉันคิดว่าจะมีมากกว่านี้อีกเกินนะ
Quillen could save my brethren.
เอยโยโยยูฉันอยู่หน้าบ้านมานานแล้วเนาะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ก็คงไม่รอไม่รอ
Bravery.
Ally has been defeated. Enemy double kill. An ally has been defeated. Enemy triple kill.
โจมตีมอทอส
Shut down.
ไม่ตายได้ ยังไงอ่ะอุ้ย
Your tower has been destroyed.
พระเอกมาแล้วเฮ้ยอะแกอุ้ยอุ้ยอุ้ย
Enemy ultimate.
ไม่มาช่วยกันเลย โอ้โห ไปทำไมอ่ะไม่มาช่วยผมเลยอ่ะผมโดนเพื่อนทิ้งทุกคนผมโดน
ถอยก่อน
อีกแล้วมันเบี้ยวหรือว่า อือหืออะไรอ่ะ มันเบี้ยวมากๆเลยนะก็ต้องอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอทำไมมันอยู่ตรงนี้ เนี่ยอยู่ตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยอยู่ตรงมากๆไป นี่นี่นี่โอ้ยทำไมอันนี้มันอยู่ตรงกลางจังเลย
Nizuba Valhor.
ชิปาเดสกโบชิกุ
Your team has destroyed a tower.
ปาดามิสา ตึ้ง
You have defeated an enemy.
อุ้ย 8-4แล้วอะ 8432นะคะ ผมไปแข่งบิงปองมาแล้วนะคะซึ่งชนะแบบ 5 รายการเลยอะค่ะ ไม่อยากจะโม้เนาะ ผมมันเก่งไง
Slayer ออกมาแล้ว
อุ้ยเอาละ อ้าว แบบนี้ก็หล่อสิคะ ไม่ใช่ ยิงดาวสับสับตา เออเล่นเลย เอาไม่ไปช่วย
Enemy onslaught.
ไม่ช่วยเลยอะผมโดนหักหลังอีกแล้วอะทุกคน 15 นาทีแล้ว ผมให้ได้อีกแค่ 5 นาทีนะครับ จบแล้วว่าจออุ๊ย เขาอาจจะเป็นว่าผมจะทำ รวยหรือเปล่าไม่ใช่
ป้อมในของเรา
เจยหรือเปล่า จาหรือเปล่า จีหรือเปล่า โจย
Your tower has been destroyed.
ไม่ใช่ ใจจี้อ่ะ ไม่ใช่ จิกจัดเจ้ยอันนี้ก็ไม่ใช่ เจ๊แจ้ เจ็บมัน
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ยังไม่ตาย
An enemy has been defeated.
ตายเนี่ยตายเย็นจังเลยนะ อุ้ย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Legendary.
มันเป็นความบ้าของผมเองผมไม่น่าเป็นภาระของทีมเลยอ่ะ นี่ไม่น่าเป็นภาระของทีมเลยอ่ะ โอ้โห
Shut down.
ถ้าตื่นยังนอนฉันรอ ไม่คิดแค่เขาไม่รอไม่รู้ว่าไงเป็นไรตื่นสาย ยังอยู่นานมานานแล้วเนาะ
Your team has destroyed a tower.
สวยสวยสวยดัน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  ดัน เทพฟาเลนมาแล้ว เฮ้ย ฉันจะฆ่าพวกแก
Tower.
Right the wind!
ถ้าทำเรื่องความรักได้ใช่ในร่างเออไม่ถ้าเรื่องในใช่ในรักแล้วเธอจะมาเท่าไรแล้วไปฉันนี้จะต้องไปแต่คำว่าจะรักยังไงในไรก็มีคำตาไม่ได้จะคุยกันยังได้เรื่องรักหรือไม่ไม่ได้เชื่อแกเชื่อรักเธอยังรักหรือเปล่าเราจะรักกันไปจนถึงวันไหนแล้วเราต้องจากกัน เธอยังจะรักฉันไหมวนแล้วเวียนไปก็ตามเวียนมันวนแล้วเวียนไปตายมันอยู่ข้างหน้ามันไหมแล้วจะให้เราดูเพียงใจของเราจะคิดไม่เที่ยงไหมเราจะรักกันมากสักเพียงไหนจะรักกันให้ตายเป็นคนนั้นเราจะรักกันผมรักไปอันนี้จังมาเราร่างทำไมดับกันก็ช่างมันไปไล่ฉันใจเธออยู่กับฉันฉันยอมสูญเสียเราเดินดาวมาประดับฟ้าฉันยอมตายไปกับความรักไม่มีรักแล้วฉันยังไม่ตายหายาตายไม่รู้เสียเลยเธอเธอได้ใจเธอไม่ขาดตายท้องจะไปใจใกล้เดี๋ยว คงคือการใจใจเธอรักของฉันมันยังอยู่เสมอรักของเธอยังอยู่ในใจหรือเปล่า เยี่ยม เพียงสิ อ๋อ เย่ทางไม่ใสลองกับสว่างวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ